สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสอง กันนะคะ ค่อยดูไปไปดูแนวทางของตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะวันที่ สิบสอง แอดให้เด่นที่ ห้า กับ สอง ไปเนาะเด่นที่ ห้า กับ สอง นะคะ มาดูผลกันในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ หก สี่ สอง นะคะ เด่นที่ สอง มานะคะพี่ๆจ๋า อ่ะหกมา สี่ มา สอง มา เข้าเฉพาะตารางเนาะตัวจับคู่แอดหลุดไปนะคะ ส่วนล่าง สอง ห้า มาทั้งเด่น ห้า เด่น สอง นะคะ แอดมี สอง ห้า แต่เสียดายไม่ได้เน้นไปเน้นที่อ่าสอง แปด กับ สาม สอง สอง สาม นะคะ อ่าสอง ห้า ตารางเราก็มาเช่นกันนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ สี่ สาม หก อ่าล่าง หก สาม ดูกลับไปกลับมาพี่น้องจ๋า ดูแผนก หก หก ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่ง ก็มาใน หก สาม ในรอบปกตินะคะ แปด สี่ แปด ล่าง แปด สี่ อ่าให้มันได้อย่างนี้เนาะพี่น้องจ๋าดูมาเนี่ยมาแต่ตารางนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวที่แอดจับคู่หลุดไปนะคะ ใน แปด แปด ก็มี ห้า แปด สอง แปด มาใน แปด สี่ สี่ แปด นะคะ มาแบบนี้ก็ไม่ไหวเนาะมาบนมาล่างแต่เป็นตัวกลับกันออกตัวเดียวกันแบบนี้นะคะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้า เก้า สาม ล่าง เจ็ด ศูนย์ อันนี้แอดก็หลุดนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ก็มาแค่ อ่าคู่เดียวนะคะ มาในตาราง สามตัวนะคะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะวันนี้พลาดนะคะ พี่ๆจ๋าแต่ก็ยังโอเคนะมายังมาในตัวเด่นบางท่านจับตัวเด่นของแอดอ่ะไปเป็นคู่เนาะไปตามต่อกันนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางวันที่ สิบสาม นะคะ ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่ๆจ๋าไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะมาตัวไหนอ่าถ้าวันไหนหลุดก็อย่าว่ากันนะคะแอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่ะมีเข้ามีหลุดนะเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับ อ่าท่านอื่นๆก่อนก็ได้นะคะ ฮานอยสูตร มัดรวมนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อ่าแอดฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ เพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะ อ่าชื่นชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะแอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะอ่ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะอ่าดูก่อนก็ได้นะคะ ค่อยตามแอดนะคะ อ่ามาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันที่ สิบสาม อ่ะวันหยุดของหลายๆคนเนาะวันหยุดพักผ่อนนะคะวันอาทิตย์ที่สิบสาม มาดูกันสำหรับตัวเด่นตารางนะคะเด่นตารางของแอดวันนี้นะคะมีเจ็ด สอง เก้านะคะเก้าหรือหก แปดนะคะพี่ๆจ๋า ศูนย์ หนึ่ง ส่วนเด่นสุดนะคะเด่นสุดแอดให้เด่นไปที่เจ็ดกับ สองนะคะเด่นไปที่เจ็ดกับสองอ่าถ้าใครไม่ชอบเจ็ดกับสองก็ลองดูในตารางนะคะจับคู่เช่นกันสามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่าตัวที่แอดจับคู่นะคะสำหรับเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะคะ ส่วนเด่นที่สองนะคะเด่นที่สองแอดมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหกนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้าง กันของแอดนะคะกันของแอดมีสองแปด แปดเก้า หกหนึ่ง แล้วก็สามเก้าเนาะมาแล้วมาอีกได้นะคะสำหรับแนวทาง ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีนึงเนาะ อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่เจ็ดนะคะแอดเน้นไปที่เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะใครไม่ชอบเก้ากลับหัวเป็นเจ็ดหกเด้อพี่ๆจ๋า อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนสองนะคะแอดเน้นไปที่สองศูนย์ สองหก ชุดกันนะคะแปดหกแล้วก็หกหนึ่งอ่ะแปดเก้านะคะพี่ๆจ๋าแปดเก้า อ่ะอย่าลืมกลับหัวกันนะคะ เขียนไว้ให้นะคะพี่ๆจ๋าเผื่ออ่าไม่ชอบเนาะเพราะว่าการคำนวณของแอดมันมีทั้งแบบมากลับหัวด้วยนะคะ แปดหก เก้าหนึ่งอ่าไม่ต้องตามแอดทุกตัวเนาะถ้าใครไม่ชอบก็กลับหัวแล้วกันนะคะอ่าย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่ๆจ๋า แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ